60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรณิจันทร์ศรีดา นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบประจำอำเภอน้ำหนาวนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาทำกิจกรรมเอามื้อสามัคคีนะคะ อยู่ที่บ้านห้วยแปกหมู่ที่ 6 ตำบลน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนกิจกรรมของเรานั้นจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง เราก็ไปรับชมกันเลย ปลูกต้นไม้นะคะ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็จะมีชาวบ้านแล้วก็ครัวเรือนต้นแบบนะคะ ที่มาเอามื้อแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็จะมีการถมดินนะคะ วิธีการก็คือ ใช้ฟางนะคะ กลบลงไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะคะ เราก็จะเรียกว่าการห่มดินหรือว่าแห้งชามน้ำชามนั่นเอง ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครัวเรือนต้นแบบนะคะ ก็คือคุณพ่อไพศาลศรีมูลนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์คุณพ่อกันนะคะ ว่าทำไมคุณพ่อถึงอยากเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลคะขอเหตุผลประกอบไปด้วยค่ะ
ครับ เหตุผลนะครับที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็คือ พื้นที่อำเภอน้ำหนาวนะครับหรือว่าแม้กระทั่งพื้นที่แปลงนี้นะครับก็ประสบปัญหานะครับในเรื่องของ ภัยแล้งนะครับความแห้งแล้งไม่มีน้ำที่สำหรับทำการเกษตรครับ ก็จะทำได้เฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับ ก็เป็นพืชบางชนิดเท่านั้นก็มีปัญหาหลายๆด้านถ้าเราปลูกพืชชนิดเดียวอย่างเดียวนะครับ ก็ เป็นในปัญหาเรื่องของการ ผลผลิตล้นตลาดครับเป็นต้นแล้วก็เรื่องของต้นทุนสูงนะครับก็เห็นในเรื่องของแนวทางการทำเศรษฐกิจพอเพียงที่ ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็ประยุกต์มาสู่โคกหนองนาโมเดลนะครับก็คิดว่าโครงการนี้น่าจะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นที่กล่าวมาได้ทั้งหมดครับ
พัฒนาคุณภาพชีวิตฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมเป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำส พ่อหลวงไทยเปิดยุคหลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเริ่มที่จิตอาสา ความคิดก้าวหน้าทำงานมีจุดหมาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบายหากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืนหากแม้นทำได้เมืองไทยเรายั่งยืน